สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผม Nae THACHAKORn นะครับ เนื่องจากว่าได้มีคุณผู้ชมนะครับได้ ส่งข้อความมาทางคอมเมนต์นะครับสอบถามผมมาว่านะครับช่วยสอนการใส่ข้อความบนหน้าจอล็อกให้หน่อยครับอะไรประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมจากคุณ ราแมนนะครับขออนุญาตเอ่ยนามนะครับดังนั้นคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำ วิธีเขียนข้อความลงบนหน้าจอล็อกนั่นเองนะครับนะฮะก็ใช้หลักการเดียวกันในการนะครับในการแสดง ข้อมูลติดต่อบนหน้าจอล็อกนั่นเองนะครับคุณผู้ชมนะฮะวิธีก็เดียวกันนะครับวิธีเดียวกันเลยโอเคเรามาดู วิธีการทำกันครับคุณผู้ชมอันดับแรกคุณผู้ชมเข้าที่การตั้งค่าครับ ปึ๊บ หลังจากนั้นก็เลื่อนหาในส่วนของ ล็อกหน้าจอครับคุณผู้ชม นะครับมือถือบางรุ่นอาจจะเข้าไปในส่วนของชีวมาตรและความปลอดภัยนะครับแต่สำหรับของผมนั้นนะครับเป็น Samsung J4 Plus นะครับนะฮะต้องใช้ตรงส่วนเข้าไปในส่วนของล็อกหน้าจอครับ ปึ๊บ หลังจากนั้นคุณผู้ชมก็เลื่อนหานะครับ ในส่วนของนี้นะฮะข้อมูลติดต่อ นะครับนะฮะแล้วก็แตะเข้าไปเลยครับปึ๊บ นะฮะ ในส่วนนี้นะครับ ข้อมูลติดต่อคืออะไรก็คือ ให้เรานั้นนะครับใส่ ชื่อที่อยู่หรือว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์หรือจะเป็นที่อยู่อีเมลนะครับ กรณีที่เราทำมือถือของเรานั้นหล่นหายนะครับแล้วก็มีคนเก็บให้เรานะครับก็สามารถที่จะดูข้อมูลของเราได้จากหน้าจอล็อกนะครับเพื่อที่จะคืนมือถือให้เรานั่นเองนะครับคุณผู้ชม โอเคในส่วนนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะใส่ข้อความอะไรก็ได้นะครับนะฮะแล้วแต่คุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้เป็นชื่อผมแล้วกันนะครับ โอเคในส่วนนี้นะครับเมื่อคุณผู้ชมนะครับได้เขียนข้อความเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะในส่วนนี้ผมยกตัวอย่างเป็นชื่อผมนะครับ Nae THACHAKORn นะครับให้คุณผู้ชมคำว่าเรียบร้อยครับ ปึ๊บ โอเคหลังจากนั้นเราก็ปิดหน้าจอมือถือเลยนะครับนะฮะ ปึ๊บ เราก็เปิดครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับนะจะมีข้อความของเราปรากฏที่ หน้าจอล็อกนั่นเองนะครับนะฮะในส่วนของผมพิมพ์คำว่า Nae THACHAKORn ก็จะปรากฏคำว่า Nae THACHAKORn นั่นเองนะครับคุณผู้ชม ง่ายๆแค่นี้ครับนะฮะวิธี ใส่ข้อความบนหน้าจอล็อกนะครับแล้วก็ใส่ข้อมูลติดต่อในกรณีที่มือถือของเรานั้นนะครับหายแล้วก็มีคน เก็บได้ก็สามารถที่จะดูข้อมูลติดต่อที่หน้าจอล็อกได้เลยนะครับนะฮะ ก็ ฝากคุณผู้ชมนะครับกดติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นการ แจ้งเตือนทันทีที่ผมมีคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ผม Nae THACHAKORn ต้องลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม สวัสดีครับ